Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Liter บอกเลยว่ารถคันนี้ค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่คุณคะเขาเรียกกันว่าสีแดงหรือว่า Let's go นั่นเองบอกเลยค่ะว่าคุณหารถเพิ่งเข้ามาโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ค่ะ แล้วก็เป็นตัว Sky Active G อุ้ยคุณหาราคาโคตรเบาค่ะ ราคาออกห้างอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท แต่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรายังมาพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อรถเดือนนี้ ออกรถตอนนี้นะคะ ไมค์คาร์แกลเลอรี่แถมฟรีน้ำมันเต็มถังค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณนะ นานถึง ห้า ปีเต็มเลยค่ะ มีทั้งฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีประกันภัย เยอะมากคุณคะเอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องบีบีบินได้นะคะ กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องคุณค่ะตอนนี้นะคะ รถที่ออกแบบมาใหม่ดีไซน์เพรียวบานแล้วก็ทรงสปอร์ตนะคะ ต้องยกให้ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Liter คันนี้เลยค่ะ ดีไซน์ของเขาคุณหาเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่อง Sky Active G ค่ะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขาค่ะ อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายแค่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นของแถมมีเยอะมากค่ะคุณไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะ เพราะว่าโปรเนี้ยเพิ่งคิดได้เมื่อกี้คุณหา วันที่ลูกค้ารับรถนะคะทางร้านจะให้น้ำมันนะคุณนะ เต็มถังไปเลยค่ะ นี่น้ำมันเต็มถังยังไม่พอนะ ยังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะ นานถึง ห้า ปีเต็มค่ะ ยังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซน ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง service ในทั่วประเทศไทยเลยคุณหา บอกเลยค่ะว่าใครที่หารถ Mazda สี่ ประตู Skyactiv ที่ประหยัดน้ำมันนะต้องมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยค่ะ มีการ warranty ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ อยากดูรถแล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ คุณหาด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี คุณหาออกแบบดีไซน์มาใหม่จะมีแบบว่าขอบตาด้วยนะสีดำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาแบบโครเมียมนี่เป็นหน้าตัวยูอย่างนี้นะคุณหากระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วก็ด้านล่างของเขานะคุณหาก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะบอกเลยค่ะว่าออกแบบดีไซน์มาได้แบบวิสปอร์ตแล้วก็ดูหรูจริงๆ เพราะว่าคันนี้เป็นสี่ประตูนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาค่ะโอ้เต็มฝ่ามือน้องบีเลย โลโก้ใหญ่อยู่นะรังผึ้งด้านหน้าก็ยังคงความเป็นแบบ Mazda เหมือนเดิมนะคุณหา ก็คือมองไกลๆก็คือ Mazda นั่นแหละ เออ มาฝั่งทางล้อของเขาค่ะ นี่ล้อนะคุณหาจะเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับสเปคยางของเขานะคุณหาสเปคอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคุณหาแก้มยางก็จะใหญ่ๆหน่อยนะจ๊ะแล้วก็เป็นยางขอบ สิบห้า ลูกค้าหาซื้อได้แบบว่าไซส์ทั่วไปได้เลยนะคะ ไซส์ทั่วไป ซื้อยางได้ทั่วไป <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ของเขาจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะคุณหาดิสเบรกคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส นะให้ความปลอดภัยนะคุณแล้วก็ครอบครัวกันเลยค่ะแล้วก็ด้านนี้นี่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินเพราะว่าคันนี้นะคะเขาได้สเกิร์ตมารอบคันอะเป็นสีดำที่ตัดกับสีแดงนะคะ ดูดูดูดุดูลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็หูช้างของเขาค่ะ จะเป็นตัวพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวฝั่งที่หูช้างให้ความสวยงามนะคะ เรียบหรูดูแพงอ่ากระจกของเขาคุณหาจะเป็นกระจกออกข้างค่ะ นี่โลโก้ Mazda เลยนะคะเพราะน้องบีแอบส่องก็แหละไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานข้างบานหลังรอบคันนี้คุณหาจะเป็น Mazda มาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะพูดกี่รอบก็จะบอกว่าคันนี้ไม่เคยมีการเกิดเหตุมาตัวจริงนะคะ สวยมากท้าให้มาดูเลยนะจ๊ะนี่แล้วก็เนี่ยค่ะ อาจจะมีลายขนแมวนิดๆนะ แต่ว่าทางร้านก็จะขัดให้ในวันที่ลูกค้ามารับรถนะคะเนี่ยค่ะ ฝาถังน้ำมันของเขาค่ะ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับนะคะ รองรับถึง อี ยี่สิบ เลยค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ สามารถเติมได้คุณ แล้วก็เป็นเครื่องพันสามประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ไปทางด้านหลังค่ะ นี่ ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายแบบว่าสามขีดอย่างนี้นะจ๊ะ นี่นี่จะเป็นรูปลูกตา รูปขีด มีใครจินตนาการเหมือนเราบ้างนะคะ ไฟท้ายของเขาคุณหาจะมีทั้งหมดสามจุดนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ นี่ตรงนี้ ชี้ไปไหนดี <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าเฮ้ย กระจกหลังเขามีไล่ฟางมาด้วยนะมาจากโรงงานด้วยนะคะอ่ะยังไม่พอ ด้านท้าย ตรงนี้ค่ะเขาจะมีกล้องถอยมาจากโรงงานของเขาด้วยคุณออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะมีเซ็นเซอร์ park ให้ด้วยค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นท่อคู่ท่อคู่จะเป็นท่อหลอกนะความจริงแล้วท่อเขาออกด้านนี้นี่ค่ะท่อออกด้านนี้นะอันนี้คือแต่งหลอกแต่มันสวยไงมาดูสปอร์ตยิ่งขึ้นไงคุณหานี่นี่ค่ะ Skyactiv G สวยค่ะฝั่งทางด้านข้างนี้นะคะ ยังไม่มีตำหนิสวยงามมากลืมบอกว่าล้อด้านหลังนะคะจะเป็นดรัมเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะจ๊ะก็คือปลอดภัยแหละนะคะเพราะเขาออกแบบมาแบบมาตรฐานอยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ที่เปิดประตูค่ะฝั่งทางด้านนี้คุณหาสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะจะเป็นชุดแต่งมาจากเจ้าของเดิม นี่ค่ะ จะเป็นตัวรองเบ้าสีจะด้านๆอย่างนี้ เขาก็ยังแต่งแบบลงตัวเนาะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะเหมือนกันค่ะจะมีตัวรองเบ้านะคะเดิมๆแล้วจะไม่มีมาเดิมจะเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะอันนี้เขาก็แต่งมาด้วยแล้วก็เป็นระบบ push start หรือว่ากุญแจ keyless นั่นเองค่ะเวลาลูกค้าจะเปิดรถนะไม่ต้องกดที่กุญแจก็ได้แค่กับแบบแค่เอากุญแจใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วกดตัวนี้ค่ะกดล็อกและปลดล็อกเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ แล้วเราก็วาร์ปเข้ามาอยู่ด้านในของ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Liter คันนี้นะคะเป็นรุ่น Skyactiv G ค่ะแล้วก็บอกเลยค่ะว่าเลขไมล์อุ้ยเลขไมล์คุณหา ยังไม่ทันยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเลขไมล์แท้นี่ เจ็ดหมื่นหกพัน ตอนแรกนึกอยู่ว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ต้องมีตัวเลขผิดต้องมีขอโทษทีนะคะเลขไมล์แท้ เจ็ดหมื่นหกพัน คุณหาคันนี้ไม่มีกอไมล์นะคะแล้วก็บอกเลยค่ะว่านี่ไมล์เดิมนะคะน้ำมันก็ยังมีแต่ที่แน่ๆคือใครเทียบคันนี้ไปแล้วนะคะก็คือให้น้ำมันเต็มถังนะจ๊ะเออมาดูฝั่งทางพวงมาลัยของเขานะคุณคะพวงมาลัยของเขาค่ะออกแบบดีไซน์แบบหุ้มหนังได้แบบว่าดูสวยงามมากแล้วก็ดูละมุนมือมากเลยนะคะแล้วก็การปรับตำแหน่งของเขาค่ะสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต่ำสูงนะคะแล้วก็อ่ายืดออกแล้วก็หุบเข้า คิดดีไม่ได้เลย <laughs> อ่าถ้าถ้าเกิดว่าเราได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะเราก็ล็อกด้วยค่ะนี่ทำการล็อกนะคะ นี่นะคะล็อกประมาณนี้นะคะแล้วก็เบาะของเขาค่ะคุณหาฝั่งทางขวามือของน้องบีนะคะจะเป็นเบาะที่สามารถปั๊มขึ้นได้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือต้องหาเบาะรองนั่งอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้นะคะแค่ปั๊มมันก็แบบเฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยโอเคอะ สวยค่ะความเป็น Mazda คุณหาเอกลักษณ์ของเขานะคะนอกจากจะเป็นตัวที่อ่า Push Control Option ตรงที่พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายนะคะฝั่งทางขวามือจะเป็นตัวเซตค่ะในเรื่องของการตั้งค่าคันเร่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของแสงไฟของหน้าจอยังไม่พอคุณหายังมีไมล์ดิจิตอลด้วยค่ะนี่เพื่อเป็นการไม่ละสายตาจากท้องถนนนะคุณหามาดูที่เรือนไมล์ประมาณนี้นะคะจึงมีไมล์ดิจิตอลให้เราได้เห็นตรงนี้ค่ะยังไม่พอคุณหาออปชันของเขานะคะฝั่งทางตรงกลางเนี่ยคุณหาคอนโซลกลางนะคะนอกจากคอนโซลจะเป็นพลาสติกที่กว้างขวางแล้วคุณยังเจอหน้าจอที่ดูเฮ้ย สวยทันสมัยนะคะ จะบอกว่าฟังก์ชันของเขานะ นอกจากจะเป็นสัมผัส touch screen ที่หน้าจอแล้วนะคะ พวงมาลัยฝั่งทางซ้ายมือสามารถ control ได้ ยังไม่พอนะ ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่ คอนโซลกลางด้านนี้ค่ะ control ได้เหมือนกันค่ะคุณขาเอาง่ายๆว่าการเล่นต่างๆ คุณไม่ต้องแบบละสายตาจากหน้ากับจากถนนมาเล่นมาปรับตรงคอนโซลกลางปรับหน้าจอนี่ไม่ต้องเลยนะคะนี่ค่ะน้องบีหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเข้าหมุนออกได้นะ แต่ไม่กล้าเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เอาเป็นว่าลูกค้าใครที่สนใจนะมามาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เดี๋ยวน้องบีสอนให้เล่นกันเลยนะคะ นี่ความสว่าง ข้อมูลที่แสดง reset ต่างๆ reset ตั้งค่าโรงงานคุณสามารถทำได้เลยนะคุณหาเอาง่ายๆเลยว่า อันนี้แค่ให้ดูแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะแต่ถ้าเกิดจะดูเต็มๆต้องมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยจ้ะนะเรื่องหน้าจอไม่พอนะคุณหาดีไซน์ของเขาอะค่ะคันนี้บีชอบตรงที่ว่าจะเป็นตัวหนังนะคะนี่เห็นไหมเล็บจิกๆเนี่ยค่ะมีการเด้งกลับคืนจะเป็นหนังสีเทานะคะตัดสีดำคุณหาให้ความสวยงามแล้วก็ลงตัวมากแล้วก็ตัวแอร์ของเขานะคะน้องบีชอบตรงที่ว่าเป็นการปรับได้แบบสามร้อยสิบองศาเลยค่ะนี่ค่ะหมุนได้แล้วก็ ปรับ ปรับเบาปรับปิดได้แล้วคุณหานี่อันนี้จะปิดก็ได้แต่แนะนำว่าอย่าปิดดีกว่านะคะเอาแบบเบาๆเราสามารถปรับได้เห็นไหมคะนี่ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟขอทางจ้ะนี่หรือไฟพามาไฟฉุกเฉินนั่นเองนั่นจ้าด้านนี้นะคะฝั่งทางนี้ค่ะ จะเป็นตัวปรับค่ะแรงลมนะความเย็นของเขาคุณหาจะเป็นอันนี้เป็นตัวแรงแรงเย็น แอร์เย็น <laughs> อันนี้เป็นแอร์อุ่นแอร์ร้อนนั่นเองนะคุณหาแต่ประเทศไทยบ้านเรานะเอาเย็นอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะนี่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะเหมือนพัดลมเลยค่ะเบอร์หนึ่งสองสามนะคุณหาความแรงนะคะ ลมนี่แต่ถ้าจะให้ดีนะวิวเอาประมาณก็พออันนี้เป็นแอร์ auto นะจ๊ะเปิดปุ๊บทำงานปั๊บนะคะนี่จะเป็น เอ ซี ตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นทิศทางของลมนะคะเอาทิศทางของลมคุณจะเอาแบบเป็นแบบแอร์ยิงหน้าหรือว่าจะลงเท้าด้วยหรือจะลงเท้าอย่างเดียวก็ได้นะคะหรือจะลงเท้าแล้วเปิดไล่ฝ้านะคะหรือว่าฝนตกหนักๆคุณหาจะเปิดไล่ฝ้าอย่างเดียวคุณก็ยังสามารถทำได้แล้วก็จะเป็นไล่ฝ้าบานหลังค่ะเห็นไหมคะถ้าเราเปิดปุ๊บแสงไฟทำงานถ้าเราปิดปุ๊บมันก็จะหายไปนะจ๊ะอ่ะอันนี้ยังไม่พอนะคุณหามาฝั่งทางด้านนี้ค่ะจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าของของเขาจะเป็นการแบบคุมโทนสีดำให้แบบความดูดุดูสวยนะคะ ด้านนี้จะเป็นตัวเสียบเขาเรียกว่าก๊าซ ยู เอส บี ของตัวรถนะคะนี่ตัวนี้ค่ะ กลัวเรามองไม่เห็นไงเห็นไหมเนี่ยมีตัวนี้ให้เราดูด้วยนะคะยังไม่พอนะจ๊ะฝั่งทางด้านนี้ค่ะสามารถเสียบสายชาร์จแบตรถยนต์เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยยังไม่พอด้านนี้ค่ะนี่แปลงสายชาร์จแบตก็ได้ค่ะหรือจะเสียบกล้องติดหน้ารถยนต์ก็ได้นะคะ ให้ความสะดวกก็ดูเป็นเรียบร้อยมากอันนี้จะเป็นที่ใส่บัตรใส่เหรียญนะคะนี่ช่องนี้นะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะเป็นเกียร์ออโต้หก speed ค่ะนี่ เกียร์ออโต้หก speed ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะ แล้วก็เวลาเราอยู่ที่เกียร์ไหนเนี่ยจะมีไฟบอกเกียร์ด้วยค่ะ เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะคะ แล้วก็โหมดนี้ค่ะจะเป็นโหมดสปอร์ตค่ะ โหมดสปอร์ตก็คือจะเป็นการขับขี่ที่ดูสนุกยิ่งขึ้นนะคะ แต่มีข้อเสียแค่นิดเดียวค่ะ ก็คือจะจะกินน้ำมันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัว control ที่สามารถ control ในเรื่องของหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้แถมนะคะ แต่ว่าวางให้ดู เนี่ยค่ะ เขาสามารถใส่แก้วน้ำได้ถึงสองใบเลยนะคะ แล้วก็จะใส่กุญแจของเราก็ได้ เราสามารถใส่สัมภาระของเราได้ค่ะนี่ตรงนี้ค่ะ โทรศัพท์สองเครื่องนะสามารถใส่ได้วางได้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวเบรกมือค่ะ จะเป็นระบบเบรกมือก้านยกนะจ๊ะรุ่นนี้ แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เอกสารเล็กๆ <laughs> ใช้คำว่าเอกสารเหรอ ใช้ว่าใส่แบบใส่ตังหลังตู้เย็นก็ได้ หรือว่าลูกค้าจ๋าคุณจะซื้อชุดแบบที่พิงแขนไปชุดของแต่งคุณก็ยังสามารถซื้อมาทำได้นะคะ ซื้อมาใส่ได้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นบล็อกแต่งอยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านบนค่ะ ไฟส่องแผนที่ของเขาคุณหา เปิดปุ๊บติดปั๊บค่ะ พร้อมขายมากรุ่นนี้คุณจะตั้งเป็นออโต้หรือ manual ก็ได้นะคะ เปิดปุ๊บติดปั๊บจริงๆ เดี๋ยวบีลองเปิดประตูให้ดูนะ อ่ะ ถ้าอย่างนี้ติด อันนี้คือ off อันนี้คือ on <laughs> ปิด หายเห็นไหม พร้อมขายมากคันนี้นะคะอ่ะแล้วก็ม่านบังแดดของเขาค่ะ มีกระจกมาด้วยนะคะ สองฝั่งหรือเปล่า สองฝั่งซ้ายขวาหรือคุณหา มีกระจกมาด้วยนะคะ แต่เวลาขับขี่ไม่แนะนำให้แต่งหน้านะ <laughs> อ่ะ ช่องใส่เอกสารของเขาค่ะ นี่ ตากล้องเอามือล้วงค่ะ ลึกไหม ช่องลึกไหม บีคิดว่าใส่เอกสารได้ แต่ว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะคะ เพราะส่วนมากแล้วรถคันนี้เขาจะใส่แค่สำเนารถฉันเองนะคะสำเนารถสัญญาขายแค่นั้นค่ะ อื่นๆนะคะ พวกเล่มทะเบียนต่างๆเอาไว้ที่บ้านนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งทางขวามือของน้องบีนะคุณหาจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ เราจะมีการปิดเปิดกระจกแบบออโต้นะคะ นี่ หมุนปุ๊บปิดปั๊บนะคะ ถ้าเกิดว่ากระจกของคุณนะ เอามือไปง้างออกนะ มอเตอร์เสียไม่รู้ด้วยนะ รุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะจ๊ะบอกเลยนะคะพวงมาลัยก็ไฟฟ้าเหมือนกัน อ่า เปิดปุ๊บนะคะ แล้วก็เวลาเราจะปรับกระจกคุณหาเพียงแค่ ถ้าจะปรับขวามือก็คือหมุนไปที่ R นะคะ ถ้าจะปรับซ้ายมือก็หมุนไปที่ L อย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ปรับเสร็จแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางเงี้ยค่ะ เวลามือเราไปโดนเนี่ย มันจะไม่ปรับกระจกเราไป มั่วทิศทางนะคะ อันนี้มีขออนุญาตลองให้ดูนะ เนี่ยนะคะ ปรับขึ้นปรับลง ปรับซ้ายปรับขวาตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่ล็อกกระจกค่ะ นี่ล็อกกระจก ล็อกนะคะ แล้วก็ปลดล็อกนะคะ อ๋อ นี่คือล็อกประตู อันนี้คือล็อกกระจก นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือค่ะ รุ่นนี้จะมี iStop ด้วยค่ะ iStop ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชินกับระบบ iStop นะ คุณสามารถที่จะปิดโหมดนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือน้องบีด้านล่างก็จะมีตัวที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะ เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าประมาณนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Lister Skyactiv G อ่าคุณหาชื่ออดจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะเนี่ยค่ะ การออกแบบดีไซน์ของเขานะน้องบีชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลย ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ เขาใส่คาร์ซีทรถเข็นเด็กได้ถึงสองคันแน่สองฝั่งซ้ายขวากันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเนี่ยมีสัญลักษณ์ด้วยนะคะ และยังไม่พอนะคุณหารุ่นนี้นะคะ การออกแบบดีไซน์ของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะฝั่งคนขับด้านหน้า แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะเป็นสีเทาที่ตัดกับสีดำนะคะคุณหา อันนี้คือเป็นดีไซน์ที่มาจากโรงงานเลยคุณหามาแบบเดิมๆเลยนะคุณหาให้ความสวยงามดูแบบเรียบหรูดูแพงแล้วก็บ่งบอกถึงความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ และด้วยความที่เป็นสี่ประตูค่ะ Mazda คันนี้คุณหาก็คือเข่าของของเรานะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ เป็นเพราะว่าเราเตี้ยเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ คือสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ยังสามารถขับได้สบายมากนะคุณ เพราะว่าอะไรอะเข่าก็เหลือ อันนี้คือเบาะหน้านะบีลองปรับถอยมาจนสุดนะคะ อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มันจะแบบเหลือประมาณเท่าไหร่นะ เข่าถึงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวแฮนด์โหนของเขาค่ะ รุ่นนี้นะสองฝั่งซ้ายขวาสังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีที่ห้อยพวกเสื้อผ้าหรือสัมภาระของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ มีที่เกาะนะคะ สวยนะคะคันนี้สวยงามมากนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าค่ะ ฝั่งทางด้านหน้านี้นะคะ กระเป๋าให้เราล้วงใส่เอกสารได้ จะล้วงทำไม <laughs> แต่ว่าฝั่งทางคนขับนะคะ เขาจะไม่มีนะจ๊ะ ชอบตรงนี้แหละ ดีไซน์ของเขาคุณหาบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยมาเจอรุ่นนี้เฮ้ย Mazda สองนี่ทำอะไรออกมานี่คือแบบสวยทุกรุ่นจริงๆนะคุณหาสวยทุกคันจริงๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่น้องบีชอบนะ เจ้าของเดิมนะเขาตกแต่งออกแบบดีไซน์มาก็คือ นิดเดียวเองอ่ะคือแบบเน้นความเดิมนะ แต่เขามีความใส่ใจในเรื่องของกันรอยนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ ขอบประตู นี่เห็นไหมคะ นี่ยังมีโลโก้ Mazda เนี่ยค่ะเวลาเราเหยียบขึ้นมานะคุณหาตรงนี้ค่ะเขาจะกันรอยไม่ให้สีเขาถลอกนะ เนี่ยสวยงามมากนะคะ ยังไม่พอคุณฝั่งทางลำโพงนะคะ นี่สองฝั่งซ้ายขวานะ เปิดด้านหน้าเบาๆด้านหลังก็ยังได้ยินเลยคุณหาเนี่ยค่ะ สวยงามมาก เดิมๆไม่มีตำหนิบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ ทางร้านให้ warranty ให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มแล้วก็ warranty ว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ ไปดูความกว้างฝั่งทางด้านหลังกันเลยค่ะ แล้วก่อนจะเปิดท้ายนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าชื่อของเขานะคะ Gold Crystal ชอบอ่ะ เป็นชื่อที่หรูมากอ่ะ มาดูที่กุญแจของเขาค่ะ ด้วยความที่เป็นกุญแจบลูทูธหรือว่ากุญแจ keyless นะคะ เขาจะมีตัวเปิดท้ายอย่างนี้ค่ะ นับหนึ่งสองสามนี่ท้ายเด้งขึ้นหรูไหมล่ะนี่ มาเจอด้านในของเขานะคุณหาหุยกว้างมากอ่ะดูสิ กระเป๋าไซส์ใหญ่สองใบใส่ได้นะคุณหายังไม่พอนะคะคุณหามาดูสัญลักษณ์นี้ค่ะ นี่ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่เราสามารถที่จะพับเบาะได้นะคุณหารุ่นนี้นะคะจะเป็นการพับเบาะแบบ สี่สิบ หกสิบ ค่ะ เป็นการแบ่งนะคะ ลูกค้าที่แบบเป็นสายไดฟ์กอล์ฟนะ สามารถที่จะเอากระเป๋ากระบะเข้ามาด้านในได้อ่าแบกถุงกอล์ฟได้ประมาณนี้นะคุณหาแล้วก็มามาดูฝั่งทางด้านนี้กันค่ะ นี่บีชอบตรงที่ว่าตัวจุดอาร์คมาร์คน็อตตัวกระดุมของเขาคุณหายังไม่มีการแกะสักเม็ดเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวแผ่นกันความร้อนด้านหลังคุณหา เนี่ยค่ะ สวยสวยงามมากบี warranty เลยนะว่าคันนี้นะคะบีวิ่งผ่านน้ำมา ยังไม่ได้มีการสปาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหา แต่นี่คือเจอความเรียวความเดิมของเขานะ อาจจะมีคราบขี้โคลนนิดๆนะคะบ่งบอกถึงความเดิมๆจริงๆค่ะตัวนี้ค่ะ ไม่มีการทำสีมานะคุณหา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ตัวยางรองน้ำเนี่ยค่ะ นี่นี่ สวยงามนะคะพลาสติกตัวนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนเดิม เดิมๆจริง ๆนะคะ แล้วก็ตัวสายยางของเขาคุณหาคุณสามารถที่จะเข้ามาแกะมาเช็คดูได้ว่ารถไม่เคยมีการทำจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่มาดูค่ะ อุปกรณ์ครบไหมนะคะ รุ่นนี้อ่ะอุปกรณ์ของเขานะคุณหาค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวตรงไหน เดี๋ยวมาใส่เพิ่มให้ บอกเลยค่ะว่าวันที่ลูกค้ารับรถนะ อุปกรณ์ครบแน่นอนอ่ะ <laughs> อ่ะเอาว่าโดยรวมนี่คือสวยมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางฝากระโปรงห้องเครื่องกันเลยค่ะ พอเปิดมาปุ๊บหูยสวยกว่าเซลล์ก็ห้องเครื่องคันนี้ละค่ะ Mazda สองของเราคุณหาบอกเลยค่ะว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันสามร้อย ลิตรนะคะ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะ ส่วน ซี ซี ของเขาค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี เก้าสิบสาม แรงม้านะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วคุณหานี่แถวเรียงอย่างนี้เลยค่ะ ดูสวยงามมากมาดูจุดอาร์คมาร์กน็อตของเขาคุณหานี่นี่นะคะ นี่เดิมๆของโรงงานเป็นไงล่ะ ไล่เรียงขึ้นมาคุณหาเนี่ยค่ะ นี่ยังไม่เคยแกะเลยค่ะ ตัวยางก็ยังมีการจิกปุ๊บเด้งกลับปั๊บเลยนะคะ นี่นี่เดิมๆจริง ๆ ค่ะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีไม่มีเกิดเหตุเนี่ยที่นี่แหละของแท้นะคะ ของแท้ไม่ค่ะของแท้นะคะอ่ะโลโก้ของ Mazda นี่คือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานต้องมีโลโก้ตัวนี้ด้วยนะคะ ปีกนกนะจ๊ะสวยค่ะ ปีกนกโลโก้ของอะไรนะ มอไซค์ <laughs> มาด้าก็ได้ปะเออ เนี่ยค่ะเฮ้ยให้ดูอะไรเนี่ย สวยงามขนาดนี้ควรมีความเดิมท้าให้มาดูตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้าโช้คต่างๆคุณหานี่ ตัวน็อตของเขาจะเป็นตัวอาร์คจากโรงงานเลยนะคะ นี่ไม่ใช่ขี้นกนะ เห็นขาวๆสวยๆอย่างนี้นะคะ สวยงามมากคุณกล่องฟิวส์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ วันที่ลูกค้ารับรถจะมีการเช็คแบตให้ด้วยนะคะ ถ้าแบตเสื่อมทางร้านเปลี่ยนให้ลูกใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ของเหลวต่างๆ มีการเช็คเปลี่ยนถ่ายให้ด้วยนะจ๊ะนี่นี่เนี่ยค่ะ รถยังปีใหม่อยู่เลย ปี สองพันยี่สิบ คุณหายังไม่มีอะไรที่แบบว่าสึกหรอเลยอะแม้กระทั่งตัวห้องเครื่องตากล้องมาดูนี่ จุดอาร์คมาร์กน็อตของเขาสวยงามทุกอย่างเลยคุณไหมคะนี่ตัวนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับห้องเครื่องค่ะบอกเลยว่าคันนี้สวยจริง ๆ นะจ๊ะ แล้วก็แรงบิดสองสูงสุดของคันนี้นะ ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรนะอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องพันสามก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแหละนะจ๊ะ แล้วก็ของเหลวต่างๆ ก็คืออยู่ตามแม็กของเขานะคะ เบ้าสองฝั่งซ้ายขวาสวยนะคะ ยางเดิมคานเดิม ไม่มีการชนนะคะ อยู่ร้านไหมจนดูรถเป็นหมดแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะที่ดูรถไม่เป็นนะ แนะนำว่ามาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ เดี๋ยวเซลบีจะสอนให้ดูสอนให้เช็คนะคะ มาลองสตาร์ทเข้ามาทดลองขับได้ว่าที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะ เราขายรถที่ดีเท่านั้นจ้าอ้าวเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รีวิว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Little Sky Active ทรี นะคะ คันนี้กับน้องบีนะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะคุณหาเลขมาอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นหกพัน อุ้ยไม่วิ่งน้อยมาก เป็นรถบ้านสภาพเกรด A บี warranty เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ใครที่มาขอสินเชื่อที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้ ปีนี้ ต้องเดือนนี้สิ กับคลิปนี้ด้วยนะคะ น้องบีให้น้ำมันเต็มถังในวันที่ลูกค้ารับรถนะคะแล้วก็ยังไม่พอค่ะ ยังมีโปรโมชั่นนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะ นานถึง ห้า ปีเต็มค่ะ จะซื้อไฟแนนซ์ที่ร้านก็ยังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออกฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณหาบอกเลยค่ะว่าเยอะมากๆนะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคุณหา ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไลน์ Instagram TikTok เว็บไซต์ หรือจะเป็นเบอร์โทรค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด นะคะอ้อลืมบอกว่าถ้าเป็นไลน์นะคะ ใส่ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า ด้วย ไม่งั้นไม่เจอกันนะคะอ่ะตัวพ่อภรรยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่ แล้วเจอกันค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีแล้ว
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา